มาแล้วเตรียมตัวใกล้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรอบใหม่ ปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จอปรับเกณฑ์รายได้เป็นครัวเรือน คาดว่าผู้มีสิทธิ์น้อยกว่า สิบสี่จุดหก ล้านราย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศ ก็มาพบกับ Puija อีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้นะคะ Puija ก็มาพร้อมกับข่าวสารความคืบหน้านะคะ ของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ที่หลายๆคนกำลังรออยู่นะคะ ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ ตอนนี้นะคะ กระทรวงการคลังก็มีข่าวออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Puija ด้วย กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ รอฟังคลังเตรียมเปิดรายละเอียดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรอบใหม่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่าการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ อาจดำเนินการได้เร็วที่สุดปลายเดือนมกราคมนี้ โดยเมื่อได้ข้อสรุปเรื่องหลักเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนแล้ว ก็จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเพื่อเปิดดำเนินโครงการต่อไป ซึ่งเบื้องต้นหลักเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนรอบใหม่คือ จะพิจารณาผู้ได้รับสิทธิจากรายครัวเรือนจากเดิมพิจารณารายได้ส่วนบุคคล ซึ่งจะส่งผลให้จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์น้อยกว่า สิบสี่จุดหก ล้านคนในปัจจุบันนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังและรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่า สสค กำลังเตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยคาดว่าจะเปิดเผยรายละเอียดได้ช่วงต้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ล่าสุดยังไม่มีการกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน เนื่องจากขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างดำเนินโครงการต่างๆของรัฐ เช่นโครงการคนละครึ่งเฟสสอง และการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้แก่ผู้มีสิทธิเดิม ห้าร้อย บาทตอนนี้คลังมีโครงการของรัฐบาลหลายเรื่องที่ต้องดูแล ซึ่งการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ จะตามมาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ตอนนี้ก็ต้องมีการประชุมและสรุปเรื่องหลักเกณฑ์อีกครั้ง โดยในขั้นตอนขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมก่อน ซึ่งจะหารือกันเพื่อได้ข้อสรุปอีกครั้ง หลักเกณฑ์คร่าวๆคือ จะดูเรื่องรายได้เป็นรายครอบครัว นางสาวกุลยากล่าว ก่อนหน้านี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ระบุว่าในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ โดยเงื่อนไขที่จะลงทะเบียนจะอิงรายได้ครัวเรือนแทนรายได้ส่วนบุคคลที่กำหนดต้องมีไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี พร้อมพิจารณาการขยายสวัสดิการที่จะให้เพิ่มเติม ในส่วนการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นี้ไม่เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่รัฐบาลเพิ่มวงเงิน ห้าร้อย บาทให้อีก สาม เดือน จนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะดำเนินการในต้นปีหน้า เพื่อเป็นการทบทวนสิทธิคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว และคนที่เข้ามาสมัครใหม่ด้วย ซึ่งปัจจุบันมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหลืออยู่ สิบสามจุดแปด ล้านคน จากจำนวนทั้งหมด สิบสี่จุดหก ล้านคน เป็นผลมาจากมีบางส่วนเสียชีวิต เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่น รายทั้งนี้ที่ผ่านมาสสคได้หารือร่วมกับกรมบัญชีกลาง เตรียมการผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกมาเพิ่ม เพื่อรองรับการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ อย่างไรก็ดีขณะนี้ยังไม่ได้กำหนดจำนวนบัตรที่ชัดเจน ยังไม่ได้สรุปว่าจะผลิตบัตรเพิ่มจำนวนเท่าไร เพราะว่าจะมีทั้งคนถือบัตรเดิมที่มีสิทธิ์อยู่แล้ว และที่อยู่ในเกณฑ์จากการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ อย่างไรก็ตามคนที่ถือบัตรอยู่เดิม หากไม่ผ่านเกณฑ์ลงทะเบียนรอบใหม่ก็จะต้องนำบัตรมาคืนคลังด้วย และนี่นะคะก็เป็นข่าวสารที่ Puija ได้นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องในวันนี้นะคะสำหรับข่าวสารความคืบหน้านะคะ การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ซึ่งก็ต้องรอข่าวที่ชัดเจนออกมาเพิ่มเติมนะคะกำหนดวันที่เปิดลงทะเบียนที่แน่นอนค่ะทางช่อง Puija นะคะ ก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารในช่อง Puija ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ช่อง Puija ค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะ จิบน้ำอุ่นบ่อยๆ ใส่แมสกันด้วยนะคะ เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากทางช่อง Puija ค่ะ สวัสดีค่ะ